รุ่นใหญ่
รุ่นเก๋า <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนที่จะมาเป็น brand ambassador ก็ต้องรุ่นใหญ่เช่นเดียวกัน
เก๋าเหมือนกันค่ะคนนี้
รุ่นใหญ่ ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องสื่อสารกับคนได้ดีนะครับ
ผมได้มาเป็น brand ambassador คนแรกเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆจริงๆครับที่ เปิดตัวแบบนี้แล้ว เลือกผม
ค่ะ
ภรรยาก็เลือกด้วยคุณหมอก็เลือกด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ดีใจครับดีใจครับ
ค่ะนะคะ